สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาไปร้านลับที่จังหวัดราชบุรีนะคะ แล้วก็เช่นเคยค่ะ โชเฟอร์คนขับรถก็คือพ่อเราเองค่ะ แล้วก็มื้อนี้นะคะ น้องสาวเราก็คือพาไปเลี้ยงค่ะ น่าจะเป็นร้านดังในจังหวัดราชบุรีนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ เส้นทางที่มาก็จะดูขรุขระนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ แล้วเราก็มาถึงแล้วค่ะ สวนอาหารรางตาลนะคะ ที่นี่เป็นร้านใหญ่พอสมควรเลยนะคะ เพราะว่าที่เข้าไปข้างในร้านนะคะ มีแบบโต๊ะแบบเก้าอี้เยอะมากเลยค่ะ น่าจะเป็นร้านดังจริงๆนะคะ แล้วก็บรรยากาศค่อนข้างดี ลมพัดเย็นสบายเลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็คือเป็นบ่อบัวนะคะ ใหญ่มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอาหารกันเลยนะคะ ที่นี่มีเมนูหลากหลายเมนูมากเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองแบบแวะมาชิมกันดูนะ เราก็สั่งมาหลายอย่างเหมือนกัน หน้าตาก็น่าทานนะคะ รสชาติโอเคค่ะ ถ้าเพื่อนๆแบบเอออยากหาร้านอาหารกิน หรือว่ามาเที่ยวราชบุรีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ลองร้านนี้ดูนะคะ เพราะว่าตอนที่เรามาก็ใกล้ๆจะแบบเที่ยงแล้ว แล้วคนก็เริ่มแบบทยอยเข้ามาเยอะขึ้นนะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองดูนะคะ แวะมาชิมกันนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย